ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ที่ดินสวยๆทำเลดีๆนะครับ กรุงเทพมหานครครับ ถนนวัชรพลจามจุรีครับ พื้นที่ 3 ไร่กว่าครับ ที่แปลงนี้ถมแล้วทำสวนเกษตรเหมาะอยู่อาศัยทำรั้วล้อมรอบกำลังจะสร้างบ้านนะ ขายไม่แพงครับ แปลงนี้สนใจโทรหาผมได้เลย 0986474222 นะครับ สุขาภิบาล 5 จามจุรีตรงนี้ขายไม่แพงครับ พื้นที่ 3 ไร่กว่า 0986474222 แวดล้อมนะฮะริมคลองนะครับ ที่ถมแล้วกว้างนะครับกำลังทำสวนเกษตรอยู่อาศัยนะฮะปลูกบ้านเล็กๆเผื่อท่านกำลังมองหาที่ประมาณนี้แบบนี้ตอบโจทย์คนที่อยู่ในเมืองมีพื้นที่ประมาณแบบนี้ นะฮะแวดล้อมหมู่บ้านนะฮะเจริญแล้วครับโทรหาผมได้เลยฮะไม่แพงจริงๆฮะโทรหาผมได้เลย 0986474222โฉนดลอยครับขอรายละเอียดผมได้เลยครับ ทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube ต่างๆ ติดต่อติดตามผมได้เลย ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ 0986474222 ชัดเจนเรื่องซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดครับติดต่อติดตามผมได้เลยครับนะฮะ สุดซอยซอยตันนะฮะเป็นสาธารณะนะครับนะฮะนี่คือลักษณะ ฝั่งนู้นเป็นคลองนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกบ้านเล็ก ๆ อยู่นะฮะเผื่อท่านที่ต้องการที่แบบนี้มองหาโจทย์แบบนี้พื้นที่ 3 ไร่กว่านะฮะรายละเอียดขอโฉนดขอเอกสารต่างๆได้นะฮะสนใจติดต่อติดตามผมได้เลย 0986474222 ปฏิวัติรามอินทราปฏิวัติกำจัดภัยครับ ชัดเจนเรื่องซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ถูกๆไม่แพงนะฮะ จัดสรรเหมาะหาให้ท่านอย่างยิ่งติดต่อติดตามผมได้เลยขอบคุณครับ สวัสดีครับ